ครับผม อันนี้จุดนั้นเป็นด่านใต้นะครับ ตอนนี้น้ำมันแห้งๆแล้วนะครับ มันคงบ่อยากไหลแล้วครับ ตอนนี้น้ำมันหมดจากภูเขาแล้วนะครับ ด้านล่างเพิ่นก็ปิดประตูน้ำขึ้นสูงนะครับ ก็เลยต้องจู่โจมนะครับ หาย่างหว่านเอาเลยนะครับ นี่ครับ ปลากระสูบใหญ่ตัวหนึ่งครับ แล้วก็ปลาตาโปสองตัวนะครับ ปลาหัวแข็งก็ได้เล็กน้อยนะครับ แถวนี้นะครับ ปลาขี้ลามนะครับ ต้องใช้สูตรจู่โจมนะครับ เพราะว่าตอนนี้น้ำมันแห้งหมดนะครับ มันบ่ไหลนะครับ ลงด่านบ่ค่อยได้ปลานะครับ เราก็ต้องย่างจู่โจมเลยนะครับ หาขว้างเอาเลยนะครับ หว่านแหเอาเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นปลายฤดูกาลแล้วนะครับ นอกจากว่าเขื่อนปล่อยน้ำลงมาใหม่นะครับ ตอนนี้เพิ่นปิด บ่มีน้ำเลยครับ ตอนนี้น้ำแห้งหมดนะครับ ครับผม ก็หาอยู่หากินคือเก่านะครับ ต้องบู๊นะครับ ต้องหาบุกเอานะครับ ทีนี้ก็ขึ้นไปเบิ่งด่านนะครับ ทางเทิงนะครับ รู้สึกน้ำก็สิลึกนะครับ จุดนี้ครับ เดี๋ยวปลาขึ้นไปขังนำหมู่ทางเทิงก่อนครับ ค่อยย่างนะครับ ดินมันเป็นดินเหนียวนะครับ หินน้ำหน่อนะครับ เลิกบ่เนี่ย ตื้นนะครับ ย่างเลาะขึ้นไปตามน้ำนี่แหละครับ โอ้ ยังบ่อนอีกอยู่ครับ ผมหว่านลงไปเมื่อกี้ จุดนี้แหละเมื่อกี้นี่ครับ จู่โจมครับ ได้ปลากดสามนะครับ นี่ครับ จะเห็นมันมืดนะครับ อยู่ในฮ่มไม้นะครับ ด่านเขาอยู่พุ้นนะครับ ขึ้นมาจู่โจมเอาเลยนะครับ กินอันนี้ ได้ปลากดสามโตนะครับ ยังมีบ่อนอีกอยู่ครับ มันออก ทีแรกตำแหผมแห้งอยู่ครับ สงสัยออกปลาใหญ่นะครับ เดี๋ยวสิเจาะเบิ่งอีกครับ จนได้แก้เสื้อนะครับ จนได้แก้เสื้อ น้ำมันลึกนะครับ ท่วมหัวยื่นมือนะครับ วังนี่ครับ มันเป็นห้วยแล้วครับตอนนี้ครับ แล้วนะครับ เดี๋ยวเอาปลาไปขังนำหมู่มันก่อนนะครับ ฟ้าวย่างมา ย่านมันตายนะครับ มันแดดนะครับ ย่างมาในใต้พู้นครับ นี่ด้านเทิงน้ำมันยังหลายนะครับ มันลึกกว่านะครับ ทางเทิงนะครับ น้ำลงมาจากภูเขานะครับ เลยสามารถกั้นได้นะครับ แม่น้ำแบบนี้นะครับ แม่น้ำสายเล็กๆ ลงจากภูเขานะครับ เดี๋ยวปลาไปขังก่อนครับ เดี๋ยวมันตายครับ ปลาสุใหญ่นะครับ ปลาหมากบานนะครับ บ่มีจุดนะครับ ติดหางปลา ปลาปู ที่หนาม มีหนาม ติดคู่อันครับ นี่แหละ ทำไมไม่อยากลง มันจะตื้นเกินไปนะครับ เดี๋ยวมันตายนะครับ